วันนี้เราจะมาดูวิธีการสร้างสไลด์ Canva ด้วย ChatGPT กันนะครับ คุณแค่พิมพ์บอกว่าอยากได้สไลด์เรื่องอะไร สไตล์ไหน แล้ว เอ ไอ ก็สร้างมันขึ้นมาให้คุณเลือกในไม่กี่วินาที เรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยการเชื่อมต่อ ChatGPT เข้ากับ Canva ก่อนนะครับ โดยคุณจะต้องเข้าไปที่ส่วนการตั้งค่าของ ChatGPT ซึ่งปกติจะอยู่ที่มุมล่างซ้ายของจอ เมื่อเข้าไปแล้วให้เลือกเมนูแอป และตัวเชื่อมต่อครับ ในหน้านี้คุณจะเห็นแอปพลิเคชันต่างๆ ที่สามารถเชื่อมต่อได้ ให้คุณมองหา Canva แล้วกดปุ่มเชื่อมต่อ จากนั้นจะมีหน้าต่าง Pop-up ยืนยันปรากฏขึ้นมา ให้คุณกดดำเนินการต่อใน Canva ครับ ระบบจะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาในเบราว์เซอร์ของคุณอัตโนมัติ ซึ่งเป็นหน้าจอขอสิทธิ์การเข้าถึงของ Canva ครับ หลังจากที่คุณได้ตรวจสอบรายละเอียดสิทธิ์ที่ Canva ร้องขอแล้ว ให้คุณกดยืนยันโดยคลิกที่ปุ่ม Allow หรืออนุญาตครับ รอสักครู่เดียว ระบบจะแสดงข้อความว่า Authorization Successful และจะนำคุณกลับมายังหน้า ChatGPT โดยอัตโนมัติ ซึ่งตอนนี้คุณจะสังเกตเห็นว่าที่แอป Canva มีป้ายสีเขียวขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการเชื่อมต่อครับ ทีนี้เมื่อเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มสร้างสไลด์กันครับ ให้คุณกลับมาที่หน้าแชทหลัก ในช่องพิมพ์ข้อความตามปกติ คุณสามารถเรียกใช้ Canva ได้โดยการคลิกที่เครื่องหมายบวก แล้วเลือกที่ Canva จากเมนู หรือจะใช้วิธีพิมพ์เครื่องหมาย at และตามด้วยคำว่า Canva ก็ได้เช่นกัน จากนั้นก็ถึงขั้นตอนสำคัญคือการวางคำสั่งหรือ prompt ที่คุณได้เตรียมไว้ โดยอธิบายรายละเอียดของ Presentation ที่คุณต้องการให้ชัดเจน เมื่อพิมพ์คำสั่งเสร็จแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับ ChatGPT จะใช้เวลาประมวลผลสักครู่ และจะสร้างตัวเลือกดีไซน์สไลด์สวยๆ ที่ตรงกับคำสั่งของคุณมาหลายแบบ คุณสามารถคลิกที่แต่ละดีไซน์เพื่อดูตัวอย่างสไลด์ทั้งหมดที่อยู่ข้างในนั้นได้ทันทีจากในหน้าแชทนี้เลยครับ เมื่อคุณเลือกดีไซน์ที่ถูกใจได้แล้ว เพียงแค่คลิกที่ตัวอย่างนั้นอีกครั้ง ระบบจะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้จะนำคุณเข้าไปที่หน้า Canva Editor พร้อมกับสไลด์ทั้งหมดที่ เอ ไอ สร้างไว้ให้ทั้งหมดเลยครับ จากจุดนี้คุณก็สามารถเข้าไปแก้ไขข้อความ เปลี่ยนรูปภาพ ปรับสี หรือปรับแต่งองค์ประกอบต่างๆ ได้อย่างอิสระใน Canva ต่อไปได้เลยครับ